สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของบ้านกัน แต่ว่าไม่ใช่บ้านคอนโดหรือทาวน์โฮมที่เราคุ้นเคยกันนะคะ จากข้อมูลที่ผู้ฟังส่งมาให้เราเนี่ย เราจะย้อนเวลากลับไปดูบ้านของชาวไทลื้อกันค่ะ ซึ่งพอได้อ่านแล้วต้องบอกเลยว่า โห มันไม่ใช่แค่เรื่องการออกแบบหรือสถาปัตยกรรมนะคะ แต่มันคือศูนย์กลางของทุกอย่างจริง ๆ ทั้งวิถีชีวิต ภูมิปัญญา แล้วก็ที่สำคัญเลยคือความสัมพันธ์ของคน
ใช่เลยครับ ประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆสำหรับเรื่องนี้ก็คือ บ้านไม่ได้เป็นแค่สิ่งปลูกสร้างธรรมดา แต่มันเป็นเหมือน จะเรียกว่าเป็นฮาร์ดแวร์ที่รองรับซอฟต์แวร์ทางสังคมทั้งหมดของพวกเขาก็ว่าได้นะครับ ตั้งแต่การจัดการทรัพยากรไปจนถึงโครงสร้างครอบครัว ซึ่งพอเรามองย้อนกลับมาจากยุคนี้ มันมีอะไรให้เราขบคิดเยอะมากเลยครับ
เยอะจริง ๆ ค่ะ แล้วข้อมูลที่เรามีวันนี้นะคะ บอกเลยว่ามีครบทุกรสชาติจริง ๆ มีทั้งรายละเอียดการสร้างบ้านแบบลึกๆ ข้อคิดที่พอเอามาเทียบกับยุคเราแล้วต้องร้องอ๋อเลย และที่ขาดไม่ได้เลยคือมีมุกตลกที่แฝงมากับเรื่องเล่าด้วย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาค่อยๆ แกะดูกันไปพร้อม ๆ กันว่า ภูมิปัญญาเก่าแก่ที่ซ่อนอยู่ในการสร้างบ้านหนึ่งหลังของชาวไทลื้อเนี่ย จะให้แง่คิดอะไรกับชีวิตในยุคดิจิทัลของเราได้บ้าง แล้วก็อาจจะได้หัวเราะกันไปด้วยนะคะ เอาล่ะค่ะ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกที่ส่วนตัวคิดว่าน่าทึ่งที่สุดเลยดีกว่า
เริ่มตรงไหนก่อนดีครับ
เรื่องของการสร้างบ้านค่ะ ที่บอกได้เลยว่าเป็นโปรเจกต์ระดับหมู่บ้านจริง ๆ คือถ้าเราจะสร้างบ้านตอนนี้ภาพในหัวคืออะไรคะ หาผู้รับเหมา ดูแบบเซ็นสัญญา จ่ายมัดจำ
ครับ แล้วก็รอ
ใช่ค่ะ แล้วก็รอ รอจนกว่าจะเสร็จใช่ไหมคะ
เป็นความสัมพันธ์ทางธุรกิจล้วนๆเลย มีเอกสาร มีกำหนดเวลาชัดเจนมาก
แต่ของไทลื้อนี่คือคนละโลกเลยค่ะ ในข้อมูลบอกว่าแค่เจ้าของบ้านเดินไปบอกเพื่อนบ้านว่า เออ พรุ่งนี้จะขึ้นเสาเรือนนะ จบเลย แค่นี้จริงๆ
แค่นั้นเลยเหรอครับ
แค่นั้นเลยค่ะ เช้าวันรุ่งขึ้น คนมากันทั้งหมู่บ้าน ผู้ชายก็แบกจอบเสียมค้อนเลื่อยมากันเอง ส่วนผู้หญิงก็ตั้งหม้อตั้งไฟเตรียมเข้าครัวทำอาหารเลี้ยงกันเลย ภาพแบบนี้มันคือประเพณีที่เรียกว่า ขอแรงหรือลงแขก ที่ดูเหมือนจะเรียบง่ายนะคะ แต่ดิฉันว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่เยอะมากเลยนะ
เป็นภาพที่ส่งพลังมากนะครับ มันสะท้อนวัฒนธรรมการพึ่งพากันอย่างชัดเจนจริง
ทรงพลังจนน่าตกใจเลยค่ะ เพราะบางหลังนี่สร้างเสร็จในวันเดียว
ๆ วันเดียว
วันเดียวค่ะ อ่านแล้วยังนึกภาพตามเลยว่า เจ้าของบ้านอาจจะยืนงงๆตอนเย็นว่า เดี๋ยวนะ นี่บ้านเราเสร็จแล้วเหรอ
<laughs> นึกว่าโครงการรัฐบาลมาลง แต่ต่างกันตรงที่โครงการนี้ไม่ต้องมี TOR ไม่ต้องเปิดซองประกวดราคาอะไรทั้งนั้น
แล้วก็คงไม่มีเรื่องงบประมาณบานปลายด้วยแน่ๆ แน่นอนค่ะ แล้วบรรยากาศมันไม่ใช่แค่การทำงานก่อสร้างเหงื่อท่วมนะคะ มันเหมือนมี festival อาหารเกิดขึ้นพร้อมกันเลย เจ้าของบ้านก็เตรียมวัตถุดิบไว้ ทั้งฟักเขียว ฟักทอง หมู วัวไก่ หน่อไม้สารพัด แล้วแม่ครัวหัวป่ากประจำหมู่บ้านก็มาโชว์ฝีมือกันเต็มที่ ในข้อมูลมีเขียนแซวไว้ด้วยนะคะว่า พอถึงตอนกินข้าวเที่ยงเนี่ย บางคนตักข้าวเก่งกว่าตอนยกเสาอีก
<laughs> อันนี้เห็นภาพเลยครับ
สุดท้ายพอตกเย็น บ้านเสร็จกับข้าวหมดเกลี้ยง แต่สิ่งที่มันเต็มล้นขึ้นมาแทนคือความสัมพันธ์ในชุมชน อ่านตรงนี้แล้วทึ่งมากค่ะ มันไม่ใช่แค่การแลกเปลี่ยนแรงงาน แต่มันดูเหมือนมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น ในมุมมองของคุณ สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้มันคืออะไรกันแน่คะ
นั่นเป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ สิ่งที่กำลังถูกสร้างขึ้นพร้อมกับบ้าน คือสิ่งที่นักสังคมวิทยาเรียกว่า ทุนทางสังคม หรือ social capital
อ๋อ ทุนทางสังคม
จึงไม่ใช่แค่การสร้างที่อยู่อาศัย แต่มันคือพิธีกรรมที่ช่วยตอกย้ำและสานต่อทุนทางสังคมให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีก ทุกครั้งที่มีการลงแขก เครือข่ายนี้ก็จะถูกใช้งานและถูกชาร์จพลังไปในตัวครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันเหมือนการลงทุนในความสัมพันธ์ระยะยาว ที่วันหนึ่งเราอาจจะเป็นผู้รับ และอีกวันเราก็ต้องเป็นผู้ให้วนเวียนกันไป แต่สงสัยอย่างหนึ่งค่ะ ระบบแบบนี้มันมีข้อเสียไหมคะ อย่างเช่นถ้ามีใครสักคนในหมู่บ้านที่ไม่ค่อยไปช่วยงานคนอื่นเลยพอถึงตาตัวเองจะสร้างบ้านจะมีคนไปช่วยไหม
เป็นคำถามที่ดีมากครับ แน่นอนว่าระบบนี้ทำงานอยู่บนความคาดหวังซึ่งกันและกัน หรือ reciprocity แล้วก็มีแรงกดดันทางสังคม หรือ social pressure ด้วย ใครที่ไม่เคยไปช่วยงานคนอื่นเลย พอถึงคราวตัวเองก็คงไม่มีใครอยากไปช่วยเหมือนกันครับ
อ๋อ ก็คือรู้กันเองในชุมชน
ใช่ครับ มันเป็นนกลไกทางสังคมที่ควบคุมพฤติกรรมคนในชุมชน โดยไม่ต้องมีกฎหมายเป็นลายลักษณ์อักษรเลย ซึ่งในอีกมุมหนึ่ง มันก็หมายความว่า ทุกคนต้องปฏิบัติตามบรรทัดฐานของกลุ่ม ซึ่งอาจจะลดความเป็นปัจเจกบุคคลลงไปบ้าง เมื่อเทียบกับสังคมสมัยใหม่ ที่เราใช้เงินแก้ปัญหา เราจ้างคนมาสร้างบ้าน ความสัมพันธ์จบลงเมื่อจ่ายเงินครบ เราไม่ต้องไปผูกมัดหรือเป็นหนี้บุญคุณใคร มันให้อิสระมากกว่า แต่เราก็สูญเสียทุนทางสังคมตรงนั้นไปเช่นกันครับ
เห็นภาพชัดเลยค่ะ พอพูดถึงทุนทางสังคมที่มองไม่เห็นแล้ว ก็น่าคิดต่อนะคะว่า แล้วทุนที่จับต้องได้อย่างตัวบ้านเองล่ะคะ ภูมิปัญญาในการเลือกวัสดุ หรือการจัดการทรัพยากรของเขามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง อย่างเรื่องง่าย ๆ ที่สุดเลยคือน้ำค่ะ
เรื่องน้ำนี่พื้นฐานแต่สำคัญที่สุดเลยครับ
ใช่ค่ะ ชาวไทลือจะตั้งบ้านใกล้แหล่งน้ำแล้วก็ไม่ได้มีระบบประปาซับซ้อนอะไรเลยนะ ใช้วิธีขุดบ่อน้ำตื้นๆ ริมห้วย ให้น้ำซึมเข้ามาเอง แต่ถ้าเป็นหน้าฝน น้ำขุ่นก็จะเปลี่ยนไปใช้น้ำจากบ่อส่วนกลางที่วัด
ครับ ซึ่งก็เป็นศูนย์กลางของชุมชนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ แล้วบางแห่งนี้ออกแบบมาดีมาก มีการทำหลังคาทรงแหลมสูงคล้ายเจดีย์คลุมบ่อไว้เลย เพื่อป้องกันใบไม้หรือสิ่งสกปรกร่วงลงไป คือถ้าเป็นยุคนี้เปิดก๊อกแล้วน้ำไม่ไหลคือโทรหาช่างทันที แต่ถ้าเป็นยุคไทลื้อ แล้วมีคนบ่นว่าวันนี้น้ำไม่ไหล เพื่อนบ้านคงตอบกลับมาว่า ก็เดินสิ จะรออะไร
<laughs> เป็นการแก้ปัญหาที่ตรงไปตรงมาแล้วก็พึ่งพาตัวเองสูงมากนะครับ มันสะท้อนให้เห็นการปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติและฤดูกาลอย่างแท้จริง
ไม่ใช่แค่น้ำนะคะ เรื่องการเลือกไม้มาสร้างบ้านเนี่ยดิฉันว่าคือสุดยอดของความพิถีพิถันเลย ในข้อมูลบอกว่าต้องไปเลือกตัดไม้หลังฤดูเก็บเกี่ยว และมีกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดมาก อย่างเช่น จะไม่ตัดไม้ในบางเดือนตามปฏิทินไทลื้อ เพราะเชื่อว่าไม้ช่วงนั้นจะมีมอด หรือเป็นไม้ที่ไม่เป็นมงคล
ครับผม
แล้วก็มีกฎเรื่องลักษณะของไม้อีกนะ ห้ามใช้ไม้ที่ลำต้นแตกเป็นสองง่าม ไม้ที่มีเถาวัลย์รัดพันแน่นๆ หรือที่พีคสุดคือ ห้ามใช้ไม้จากวัดร้างและป่าช้าเด็ดขาด ตอนแรกที่อ่านก็รู้สึกว่ามันดูเป็นความเชื่อที่ค่อนข้างงมงายนะคะ แต่พอคิดดูอีกทีมันมีเหตุผลในเชิงปฏิบัติ ซ่อนอยู่เบื้องหลังความเชื่อพวกนี้ไหมคะ
มีแน่นอนครับ และนี่คือจุดที่น่าทึ่งมาก ความเชื่อเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนเป็นมาตรฐานทางสังคม หรือ social standard
มาตรฐานทางสังคม
ครับ พูดง่ายๆก็คือ เป็นระบบควบคุมคุณภาพหรือ QC ของชุมชน โดยที่ไม่ต้องมีวิศวกรหรือเครื่องมือวัดค่าทางวิทยาศาสตร์เลย ลองคิดตามนะครับ การไม่ตัดไม้บางเดือน อาจจะเชื่อมโยงกับวงจรชีวิตของแมลง หรือความชื้นในเนื้อไม้ตามฤดูกาลจริง ๆ การสังเกตของคนโบราณที่สืบทอดกันมา พบว่าไม้ที่ตัดในช่วงเวลานี้มีโอกาสผุพังเร็วกว่า
อ๋อ เป็นวิทยาศาสตร์ชาวบ้าน
ใช่ครับ ส่วนไม้ที่แตกเป็นสองง่าม ในทางโครงสร้างแล้ว ไม้ลักษณะนี้มีความแข็งแรงน้อยกว่าไม้ที่ลำต้นตรง และยังอาจเป็นสัญลักษณ์ของความแตกแยกในครอบครัวด้วย คือมันมีทั้งเหตุผลเชิงโครงสร้างและเชิงสัญลักษณ์ไปพร้อมกัน
โห ลึกซึ้งจังค่ะ
ครับ แล้วไม้ที่มีเถาวัลย์รัดพัน เถาวัลย์ที่รัดแน่นอาจทำให้เนื้อไม้ภายในช้ำหรือมีตำหนิได้ ส่วนไม้จากวัดร้างหรือป่าช้า นอกจากความเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับแล้ว มันยังเป็นการสร้างเขตป่าอนุรักษ์โดยปริยายทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าไปตัดไม้ในพื้นที่เหล่านั้นครับ
โอ้โห พออธิบายแบบนี้แล้วเข้าใจเลยค่ะว่า ความเชื่อมันไม่ใช่แค่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่มันคือองค์ความรู้ที่ถูกกลั่นกรอง และส่งต่อมาในรูปแบบที่คนสมัยก่อนเข้าใจและปฏิบัติตามได้ง่ายที่สุดนี้เอง แบบนี้กฎการเลือกไม้สร้างบ้านนี่เข้มงวดยิ่งกว่าผู้ใหญ่เลือกคู่ให้ลูกหลานอีกนะคะ
อืม <laughs>
เหมือนมีเสียงกระซิบข้างๆต้นไม้เลยว่า ต้นนี้แตกสองทาง ดูไม่มั่นคง ไม่ผ่าน ต้นนี้มีพันธะเยอะเกินไป ไม่เหมาะ ส่วนต้นนั้นประวัติไม่ดีมาจากป่าช้า ไม่ผ่านเด็ดขาด สรุปว่าสร้างบ้านอาจจะง่ายกว่าหาคู่ก็ได้นะคะ
หัวเราะ การเปรียบเทียบนั้นน่าสนใจนะครับ เพราะมันชี้ให้เห็นว่าบ้านถูกมองเป็นสิ่งมีชีวิต เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่ต้องคัดสรรมาอย่างดีที่สุดจริง ๆ และมันยังเชื่อมโยงกับแนวคิดสมัยใหม่เรื่องความยั่งยืนด้วยนะครับ การเลือกใช้วัสดุธรรมชาติในท้องถิ่นที่หาได้ง่าย และซ่อมแซมเองได้ อย่างหลังคาที่มุงด้วยใบคา มันสะท้อนแนวคิดความพึ่งพาตนเองได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ
จริงด้วยค่ะ หลังคาใบคาถ้ามันรั่วก็แค่เดินไปตัดใบคาในพื้นที่ใกล้ ๆ มาซ่อมเองได้
ครับผม
แต่ถ้าเป็นหลังคาเมทัลชีตสมัยนี้สิคะ ถ้ารั่วหรือเสียหายก็ต้องรอสั่งจากโรงงาน รอช่างมาติด ต้องพึ่งพาระบบอุตสาหกรรม แล้วก็ห่วงโซ่อุปทานที่ซับซ้อนกว่าเยอะเลย
ถูกต้องครับ ความสามารถในการซ่อมบำรุงด้วยตัวเองหรือ maintainability นี่แหละครับ ที่เป็นหัวใจของความยืดหยุ่นและความมั่นคงในระยะยาว ซึ่งเป็นสิ่งที่เราอาจจะหลงลืมไปในยุคที่ทุกอย่างสะดวกสบายและหาซื้อได้ง่าย
น่าคิดมากค่ะ การออกแบบบ้านของเขาอ่ะไม่ใช่แค่ให้สวยงามแข็งแรง แต่ยังคิดไปถึงตอนซ่อมด้วยอ่ะมันเป็นภูมิปัญญาที่มองกันไกลจริง ๆ เอาละค่ะ จากโครงสร้างภายนอกของบ้านที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติอย่างลึกซึ้งแล้ว ทีนี้เราลองเอาไปดูโครงสร้างสังคมที่อยู่ข้างในบ้านกันบ้างดีกว่าค่ะ หัวข้อนี้น่าสนใจมาก บ้านหนึ่งหลังคน 20 คน
เป็นภาพที่คนยุคปัจจุบันอาจจะนึกไม่ค่อยออกแล้วนะครับ
นึกไม่ออกจริง ๆ ค่ะ บ้านไทลื้อหลังหนึ่งเนี่ย อาจจะมีคนอยู่รวมกันตั้งแต่ 4 ถึง 20 คน
20 คนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ 20 คน มีตั้งแต่รุ่นปู่ย่าพ่อแม่ลุงป้าน้าอา ไปจนถึงรุ่นหลาน เป็นครอบครัวขยายที่แท้จริง แล้วทุกคนในบ้านมีหน้าที่ของตัวเองชัดเจนมาก ตั้งแต่งานในนาไปจนถึงงานในครัว ถ้าลองนึกภาพบ้านยุคนี้มีคนอยู่ 20 คนนะคะ สิ่งแรกที่ต้องมีเลยคือ Wi-Fi ที่ต้องแรงระดับหมู่บ้าน แล้วก็ปลั๊กพ่วงอีกสัก 10 อัน
อันนี้เรื่องจริงเลยครับ ความต้องการพื้นฐานเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง
แต่สมัยก่อนไม่มี MiFi ไม่มีปลั๊กพ่วง มีแต่หน้าที่ค่ะ เด็กก็เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด ผู้ใหญ่ก็ทำนาทำสวน ผู้เฒ่าผู้แก่ที่แรงน้อยลงก็จักสานสอนหลานทำงานฝีมือ คือใครที่ว่างงานนี่ถือเป็นเรื่องแปลกในบ้านเลย การที่คนหลายรุ่นอยู่ด้วยกันแบบนี้ มันส่งผลต่อสังคมของเขายังไงบ้างคะ
โอ้โห มันส่งผลมหาศาลเลยครับ นี่คือกลไกการถ่ายทอดทักษะชีวิต และวัฒนธรรมที่มีประสิทธิภาพที่สุด เด็กๆ จะเรียนรู้การทำอาหารจากย่า การจักสานจากตา ผ่านการลงมือทำจริงในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่เรียนจากคลิปใน YouTube
อ๋อ เรียนรู้จากการใช้ชีวิตร่วมกันเลย
ใช่ครับ สิ่งนี้เรียกว่า การเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ร่วม หรือ experiential learning ซึ่งมันให้ผลลัพธ์ที่ต่างจากการเรียนรู้ผ่านหน้าจอในสังคมเมืองปัจจุบัน ที่เรามักจะแยกเป็นครอบครัวเดี่ยว พ่อแม่ออกไปทำงาน เด็กอยู่กับพี่เลี้ยง หรือไปโรงเรียนทำให้ผู้สูงอายุอาจต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว และเด็กก็ขาดโอกาสในการซึมซับภูมิปัญญาจากคนต่างวัยโดยตรง
จริงค่ะ การเรียนรู้จากการลงมือทำกับผู้ใหญ่ในบ้าน มันได้อะไรมากกว่าสูตรอาหาร หรือวิธีการทำงานฝีมือ มันได้เรื่องเล่า ได้ความผูกพัน ได้รากเหง้าของตัวเองติดตัวมาด้วย แล้วในข้อมูลมีอีกประเด็นที่ดิฉันอ่านแล้วต้องขยี้ตาเลย คือการอยู่รวมกันเป็นครอบครัวใหญ่นี่ มันอาจจะเกี่ยวกับการจ่ายภาษีด้วย เรื่องนี้คาดไม่ถึงจริง ๆ ค่ะ มันเกี่ยวกันได้ยังไงคะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ คือในสมัยโบราณบางยุคบางพื้นที่ รัฐจะเก็บภาษีหรือส่วยเป็นรายหลังคาเรือน
รายหลังคาเรือน
ครับ ซึ่งหมายความว่าทุกบ้านจะต้องจ่ายในอัตราที่เท่ากัน ไม่ว่าบ้านนั้นจะมีสมาชิก2คนหรือ 20 คนก็ตาม
เดี๋ยวนะคะ พอคุณพูดเรื่องส่วยแล้วเพิ่งนึกออก นี่หมายความว่าการมีลูกเยอะๆ หรือการอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ ไม่ใช่แค่เรื่องวัฒนธรรมหรือความอบอุ่นแต่เป็นยุทธศาสตร์การเอาตัวรอดทางเศรษฐกิจด้วยเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ มันคือยุทธศาสตร์ที่ชาญฉลาดมาก เมื่อรัฐกำหนดภาระเท่ากันทุกบ้าน บ้านไหนที่มีคนเยอะ มีแรงงานเยอะ ก็ย่อมสามารถผลิตข้าวหรือทรัพยากรอื่น ๆ ได้มากกว่าบ้านที่มีคนน้อย
อ๋อ
ทำให้ภาระภาษีเฉลี่ยต่อคนต่ำลง และมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจสูงกว่ามาก ดังนั้นการอยู่รวมกันเป็นครอบครัวขยาย จึงเป็นทั้งกลยุทธ์ทางเศรษฐกิจเพื่อกระจายภาระ และในขณะเดียวกัน ก็เป็นรูปแบบทางวัฒนธรรมที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตเกษตรกรรม ที่ต้องใช้แรงงานคนจำนวนมากไปพร้อมกัน มันเป็นสิ่งที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันอย่างลงตัวครับ
สุดยอดเลยค่ะ เป็นการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งมาก ทำให้เห็นว่าวิถีชีวิตที่ดูเรียบง่ายของพวกเขา มันมีเหตุผลซ้อนอยู่หลายชั้นเลยทีเดียว สรุปแล้วนะคะ จากทั้งหมดที่เราคุยกันมา เหมือนว่าบ้านของชาวไทลื้อไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่มันเป็นภาพสะท้อนของ 3 แกนหลักที่น่าทบทวนในยุคเรามากๆ คือ 1. การพึ่งพาตนเองเชิงทรัพยากร 2. ความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งของชุมชน และ 3. ความสมดุลระหว่างความเชื่อและเหตุผลเชิงปฏิบัติ
เป็นการสรุปที่ยอดเยี่ยมครับ และเรื่องราวเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าการลงแรงและการอยู่ร่วมกันของชาวไทลื้อได้สร้างโครงสร้างพื้นฐานที่มองไม่เห็นขึ้นมา นั่นก็คือความสัมพันธ์ในชุมชน และการถ่ายทอดภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้เลยจริง
อีกนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในใจคน
ใช่เลยครับ ดังนั้นผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักเล็กน้อย ในโลกยุคปัจจุบันที่เรามักจะจ้างหรือซื้อแทบทุกอย่าง ตั้งแต่การสร้างบ้าน การทำอาหาร ไปจนถึงการดูแลคนในครอบครัว แล้วเราก็ใช้ชีวิตในหน่วยที่เล็กลงเรื่อยๆ เรากำลังสูญเสียโครงสร้างพื้นฐานที่มองไม่เห็นนี้ไปมากน้อยแค่ไหน และเราจะเริ่มสร้างมันกลับคืนมาในสังคม หรือแม้แต่ในกลุ่มเพื่อนบ้านของเราได้อย่างไรบ้าง โดยที่ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการสร้างบ้านทั้งหลัง